สวัสดีครับผมช่องคนดินดินคนทำกินนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องประวัติของบริษัท Casio และ G-Shock มีตำนาน มีความเป็นไปเป็นมาในการก่อตั้งบริษัทนี้ได้อย่างไรและประสบความสำเร็จในการก่อตั้งบริษัทได้ยังไง ถึงโด่งดังจนเรารู้และเราคุ้นหูกับคำว่า G-Shock หรือว่าแบรนด์นาฬิกา Casio เรามาเริ่มต้นกันเลยครับการแนะนำช่องนิดหนึ่งและกดติดตามเพื่อเป็นแรงใจนะครับช่องคนดินดิน ดินดินคนทำกิน Channel นะครับผมกดติดตามกดรับชมเพื่อเป็นแรงใจให้ด้วยนะครับผม Casio นะครับ เริ่มต้นเลยก็คือเป็นแบรนด์สัญชาติญี่ปุ่น ที่แทบจะไม่มีใคร ไม่เคยได้ยินชื่อเลย เพราะนอกจากจะ มีเครื่องคิดเลข Casio ที่ครองส่วนแบ่งตลาดทั่วโลกถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยังมีตำนานนาฬิกาที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก ที่สุดในโลกนะครับ อย่าง G-Shock ซึ่ง บางเรือนนะครับ ราคาสูงขึ้นถึงแปดเท่า เลยทีเดียว ทีนี้มาดูกันว่า Casio เข้าสู่วงการนาฬิกาได้อย่างไร เพราะอะไรถึงได้ทำให้ Casio ยืนหยัดมาได้มากกว่า เจ็ดสิบเจ็ด ปีนี้ มาหาคำตอบไปด้วยกัน จุดกำเนิดของ Casio ครับ ย้อนกลับไปในช่วงปีสงครามโลกครั้งที่สอง เมื่อปี หนึ่งเก้าสี่หก นาย ทาดาโอะ คาชิโอะ วิศวกร ชาวญี่ปุ่น ได้ก่อตั้งบริษัท Casio คอมพิวเตอร์จำกัด เพื่อผลิตและ จำหน่ายอุปกรณ์ คีบบุหรี่ ที่มีชื่อว่า ยูบิวไพร ยูบิวไพรนะครับผม และสินค้าชิ้นนี้ ก็ได้กลายเป็นสินค้าที่ ได้รับความนิยมอย่างแพร่หลาย อาจจะเป็นเพราะในยุคนั้นประเทศญี่ปุ่น กำลังตกอยู่ใน ภาวะแห่งความเครียดหลัง สงครามโลก จึงทำให้เกิด ทำให้ ผู้คนส่วนมากนะครับ หันมาสูบบุหรี่เพื่อคลายเครียด ต่อมาในปี หนึ่งเก้าสี่เก้า ทาดาโอะ คาชิโอะและ น้องชายแท้ๆของเขา ก็มาช่วยกันประดิษฐ์เครื่องคิดเลขขึ้นมาจนกระทั่ง ในปี หนึ่งเก้าห้าเจ็ด นี่คือเวลา จากปี หนึ่งเก้าสี่เก้า ถึง หนึ่งเก้าห้าเจ็ด นี่ ที่จะคิดเครื่องคิดเลขโมเดลใหม่ของ Casio นะครับ ก็ หนึ่งเก้าสี่เก้า หนึ่งเก้าห้าเจ็ด ก็ใช้เวลาระยะ แปด ปี พวกเขาสามารถผลิต Casio เครื่องคิดเลขตัวนี้นะครับ Casio รุ่น หนึ่งสี่ เอ เครื่องคิดเลขอิเล็กทรอนิกส์ที่มีฟังก์ชันหน่วยความจำแรกของโลก ได้สำเร็จและก็ทำให้ Casio เป็นที่รู้จักของผู้คนได้อย่างมากมาย เรายังไม่ได้ไปถึงประวัติของ แบรนด์ Casio ก่อนที่จะมาเป็น แบรนด์นาฬิกา Casio ก่อนที่จะมาเป็น G-Shock เราก็จะต้องไปทีละ step เนาะ อ่ะคราวนี้ มาถึง Casio บุกตลาดนาฬิกา ข้อมือได้อย่างไร ไปด้วยกัน ปีหนึ่งเก้าเจ็ดสี่ ทาดาโอะเริ่มมองเห็นโอกาสทางธุรกิจ ในอุตสาหกรรมนาฬิกา ทาดาโอะ เริ่มมองเห็นธุรกิจในอุตสาหกรรมนาฬิกา ข้อมือนะครับ ในช่วงนั้นวงการนาฬิกากำลังเข้าสู่ วิกฤตคอส หรือเรียกบ้านๆว่า อา ช่วง วิกฤตนาฬิกาใส่ถ่านนั่นเอง อันนี้คือเกี่ยวกับพวกนาฬิกาที่เป็นพวกคอร์สโดยตรง ช่วงนั้นมันจะค่อนข้างจะซบเซา และมีปัญหาเรื่องนาฬิกาเกี่ยวกับ นาฬิกาใส่ถ่าน และคาดาโอะก็จะไม่ปล่อยโอกาสนี้ ให้หลุดมือ จึงได้บุกตลาดพร้อมทั้งเปิดตัวนาฬิกา Casio รุ่นแรก นาฬิกา Casio ดิจิทัลกลไกควอตซ์รุ่นแรก ที่ได้ชื่อว่า พาซิตัน ซึ่งพัฒนามาจากเทคโนโลยี แอล ซี ไอ Quartz ของเครื่องคิดเลขที่มี จุดขายที่อยู่ในนาฬิกาเป็นระบบอิเล็กทรอนิกส์ ก็คือฟังก์ชันถ้าจำไม่ผิดเรือนนี้ น่าจะมีคล้ายๆแบบว่าฟังก์ชันเกี่ยวกับ แป้น คล้ายๆเครื่องคิดเลขครับ Casio ตัวนี้ค่อนข้างจะดัง เมื่อก่อนนะในตำนานที่คนรู้จักก็จะมาจากรุ่นนี้แหละครับผม อ่า ที่หน้าตาคล้ายๆเครื่องกับกับเครื่องคิดเลข บางคนก็อาจจะคิดดูว่าอ่าบางคนก็อาจจะคิดว่านาฬิการุ่นนี้คล้ายๆกับ โทรศัพท์ยุคเก่าแต่ไม่ไม่ครับตัวนี้มันมีดีไซน์มาคล้ายๆแบบว่า คล้ายๆตัวเครื่องคิดเลขเลย มีจุดขายอยู่ที่ ระบบ ระบบ อิเล็กทรอนิกส์ และมีราคาครับในช่วงนั้น Casio จะไม่ได้ขายราคาที่สูงมาก ราคาที่ จับต้องได้ซึ่ง Casio ไม่เพียงผลิตแค่นาฬิกาดิจิทัล ธรรมดาเท่านั้น แต่กลับสร้าง นาฬิกาเรือนแรกของโลกที่มีฟังก์ชันปฏิทินอัตโนมัติ แบบดิจิทัล ซึ่งไม่จำเป็น ต้องรีเซ็ตปฏิทิน ไม่จำเป็นต้องรีเซ็ตปฏิทินเลย และนี่ก็เป็นจุดเริ่มต้น ของบริษัท Casio เริ่มต้น ที่ดีในการสร้างสรรค์นาฬิกาของ Casio เพื่อเป็นแม่แบบนาฬิกา ในรุ่นต่อๆไป ครับ คราวนี้มาพูดถึง จุดกำเนิดนาฬิกา G-Shock เกิดขึ้นมาได้ยังไง นาฬิกา G-Shock เกิดขึ้นมาในหนึ่งเก้าในปีหนึ่งเก้าเจ็ดแปดนะครับ คิคุโอะอีเบะ หรือเรียกง่ายๆใน ปัจจุบันนี้คือคุณอีเบะ น้องๆหลายคนหรือว่าเพื่อนๆพี่ๆหลายคนที่ อยู่ในวงการนาฬิกา G-Shock Casio ก็จะเรียกกันในนามว่าคุณอีเบะ วิศวกรหนุ่ม ที่เป็นพนักงานของ Casio หลังจากที่เขาได้นาฬิกาที่ พ่อของเขานะครับ ซื้อให้ แล้วเผอิญ ไปทำหล่น ตกพื้นจนได้รับความเสียหาย คุณอีเบะทำไงครับนี่ คุณอีเบะ เลยคิดเสียดาย นั่งทบทวน แล้วก็ได้แรงบันดาลใจจากตรงนั้นแหละครับ ได้รับแรงบันดาลใจจาก คุณพ่อ ได้รับแรงบันดาลใจ ที่จะคิดค้น นาฬิกาที่จะมาทดแทนของคุณพ่อครับพูดง่ายๆว่ามันจะต้องทน และมีความแข็งแกร่งทุกสภาพโดยมีปฏิฐานว่า นาฬิกา G-Shock จะต้องมีคุณสมบัติ Triple T Triple T คือ อาการรองรับการกระแทก จากที่สูงถึงสิบเมตร การแรงดันน้ำ ที่ความลึกร้อยเมตร และ แบตเตอรี่ ใช้งานได้นานถึงสิบปี คุณอีเบะทำไง คุณอีเบะคิดค้นนวัตกรรมของ G-Shock รุ่นนี้ G-Shock ใช้เวลานานเกือบสองปีในการ ทดลองนาฬิกาต้นแบบมากกว่า สองร้อย แบบ จนได้แนวคิดใหม่ เป็นนาฬิกาที่มีชิ้นส่วนกันกระแทกดี อ่าคราวนี้เรามาถึงการเปิดตัวนาฬิกาตัวแรกของ G-Shock เปิดตัวขึ้นในปีไหนเรา หลายๆคนจะเข้าใจว่า G-Shock เปิดอ่า G-Shock เป็นแบรนด์ที่ก่อตั้งในปี หนึ่งเก้าแปดสาม ไม่ใช่นะครับ G-Shock คือ กำเนิดขึ้นในปี หนึ่งเก้าเจ็ดแปด แล้ว มากำเนิดนาฬิกาตัวแรกที่เปิดตัวในปี หนึ่งเก้าแปดสาม G-Shock ตัวแรกกำเนิดขึ้นก็คือรุ่น ดี ดับเบิลยู ขีด ห้า ศูนย์ศูนย์ สี่ หรือว่า ดี ดับเบิลยู ขีดห้าพันสี่ ที่มีคุณสมบัติตรงตามที่อีเบะต้องการ อยากจะให้เป็น Triple Ten ระหว่างที่พูดอยู่นี้ก็คือ ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลา ดึกนิดนึงก็จะมีฝนตกมาแทรกแซงนิดนึง พูดมาฝนก็ตกเลยนะ อ่ะเราไปต่อ และแนวคิดเนี้ยครับ แนวคิดดังกล่าวนี้ ก็ยังคงเป็นจุดเด่นของนาฬิกา G-Shock ที่ใช้เป็นแนวทางในการตลาดตั้งแต่บัดนั้นจนต้นมา ถึงทุกวันนี้ จุดกำเนิด อ่ะเรามาฟังกัน เนี่ยครับถึงช่วงพีคละ จุดกำเนิดตำนานนาฬิกาที่แข็งที่สุดที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก ถึงแม้ว่าอีเบะ ปี หนึ่งเก้าแปดสาม จะผลิตนาฬิกา G-Shock รุ่น ดี ดับเบิลยู ขีดห้าพันสี่ มาได้ แต่หลายๆ ครั้งก็ยังไม่พ้นคำกล่าวหาและความไม่วางวางใจของ อา G-Shock ถึงแม้ว่าคุณอีเบะจะประสบความสำเร็จในการออกแบบนาฬิกา G-Shock ให้มีคุณสมบัติ Triple Ten อย่างที่ต้องการแล้ว ทำให้ผู้คน ยังไม่คุ้นเคยกับรูปทรง แต่ต้องบอกว่าแต่ยังมีผู้คนที่ยัง ไม่คุ้นเคยกับรูปทรงและไม่ ไว้ วางใจไม่มั่นใจในคุณสมบัติที่กล่าวอ้างมาจนกระทั่ง ปีถัดมา ปี หนึ่งเก้าแปดสี่ นาฬิกา G-Shock ทำไงนาฬิกา G-Shock ก้าวกระโดดครับ ไปบุกที่ตลาด อเมริกา เพื่อหวังทำการตลาดโดยทางบริษัทได้นำเอานาฬิกา G-Shock รุ่น ดี ดับเบิลยู ตัวใหม่ครับ ดี ดับเบิลยู ห้าพันสอง ซี จากเดิมเป็น ห้าพัน ดี ดับเบิลยู ห้าพัน ซี คราวนี้ไปบุกอเมริกาคือ ดี ดับเบิลยู ห้าพันสอง ซี เอามาใช้ ในเกมกีฬาชนิดหนึ่ง ใช้เป็นลูกพัก ในเกมกีฬาแข่งขันกีฬาฮอกกี้ที่อเมริกาถนัดที่สุดในตอนนี้จน ในในช่วงยุคก่อนจนถึงปัจจุบันนี้ คือเกมกีฬาฮอกกี้ เพื่อทดสอบความแข็งแกร่ง และมีผลที่ออกมาและสร้างความประหลาดใจให้กับผู้ชม เป็นอย่างมาก เพราะนาฬิกาแทบจะไม่เป็นไรเลย เวลายังคนอ่าเวลาของนาฬิกาครับยังคงเดินปกติ จากนั้นก็มีการทดสอบอีกหลายครั้งและการสร้าง สถานการณ์จำลองซึ่งหลายๆครั้งก็สร้างสถานการณ์จำลองออกมาซึ่งผลลัพธ์ก็ยังออกมาเหมือนเดิม มาดีเหมือนเดิม และในปี สองพันสิบเจ็ด นวัตกรรมใหม่ของ G-Shock ก็เริ่มผุดขึ้นมาอีกเรื่อยๆ ตัวนี้รู้สึกว่าจะเป็นตัว นาฬิกาตำนาน G-Shock จริงๆรุ่นนี้รู้สึกว่าขายดีแรกๆเลยครับ ที่เข้ามาตอนนั้นมาในไทยนี่ถามกันเยอะมากเลย คือตระกูล ดี ดับเบิลยู ต้องเปิดก่อน รุ่นนี้คืออ่า ดี ดับเบิลยู ห้า หกศูนย์ศูนย์ อี ขีดหนึ่ง ซึ่งได้รับการทดสอบโดยการใช้รถบรรทุกหนัก ยี่สิบสี่ ตัน ทับปรากฏว่านาฬิกา ก็ยังใช้งานได้เป็นอย่างดี และถูกบันทึกลงใน Guinness World Record เป็นนาฬิกาที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก เพียงเรือนเดียวเท่านั้นนะ ต้องบอกก่อน ช่วงนั้นถูกบันทึกใน Guinness Book เพียงเรือนเดียว อ่า ทำให้การขยายกลุ่มลูกค้าในวงการกีฬา และในกลุ่มคนรุ่นใหม่ ที่เรียกว่าเป็นยุคทองของเขาหรือว่าขาขึ้นของ G-Shock โดยตรงเลย เป็นแบรนด์ G-Shock โดยตรงเลยในช่วงนั้นผมจำได้เลยครับ G-Shock เป็นกระแสฮอตมากเลย ตอนนั้นผม ผมน่าจะยังอยู่ที่แบรนด์ แบรนด์นาฬิกา Timex อยู่ตอนนั้น เข้าถึงวงการกีฬาและกลุ่มของคนรุ่นใหม่ ซึ่ง
ยุคทองของเขา หรือว่ายุคขาขึ้นของนาฬิกา G-Shock เพราะเมื่อภาพสตรีทแฟชั่นจากอเมริกาเริ่มถูกตีพิมพ์ลงในนิตยสารญี่ปุ่น ทำให้ความนิยมของนาฬิกา G-Shock ช็อค เริ่มครับ เริ่มโด่งดังในหมู่วัยรุ่นของอ่า คนที่รักการแต่งตัว รวมไปถึง เหล่านักดนตรีศิลปิน ที่มีชื่อเสียง ก็ยิ่งทำให้นาฬิกาได้รับความนิยมสูงสุดขึ้นไปอีก ทำให้แบรนด์ Casio เติบโตอย่างรวดเร็วในระยะในระยะเวลาอันสั้น ซึ่งสามารถดูจากยอดขายที่ก้าวกระโดดสิบ ก้าวกระโดด กว่าสิบเท่าในช่วงระยะแค่ ไม่ถึงห้าปี เรามาพูดถึง G-Shock G-Shock ไม่ใช่เป็นแค่นาฬิกา Tool Watch นะครับ บางรุ่น เป็นนาฬิกาของนักสะสมโดยตรง G-Shock ไม่ได้เป็นนาฬิกาแค่ Tool Watch ในราคาเบาๆ เท่านั้นแต่ยังคงมีรุ่นพิเศษ ที่กลายเป็นของหายากของนักสะสม นาฬิกาเลย ก็ว่าได้ นั่นก็คือ นาฬิกา G-Shock มุราคามิ ในรหัส จี ดับเบิลยู เอส ขีด หนึ่งพัน ที เอ็ม รุ่นนี้ออกแบบมาโดยศิลปินอาร์ต ชาวญี่ปุ่น ที่ได้ชื่อว่า ทาคาชิ มุราคามิ ที่มีผลงานเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว นั่นก็คือดอกมุราคามิ สีสันสดใส โดยนาฬิการุ่นนี้ผลิตออกมาเพียง สามร้อยเรือนทั่วโลก สามร้อยเรือนเท่านั้น ทั่วโลก ในราคาเปิดตัวอยู่ที่ ตอนนั้นราคาเปิดตัวอยู่ที่ ถ้าเป็นราคาไทยอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่น บาท แน่นอนว่าครับ ขายหมดภายในพริบตาเลย โคตรอึ้งเลย ซึ่งเป็นแบรนด์ที่มีราคา ราคาประมาณนี้ ที่หลายๆคนก็อาจจะคิดว่าขายยาก แต่พอมันทำมาเป็น limited รุ่นนี้ ขายหมดในพริบตา แน่นอนว่า ในปัจจุบันนี้ราคามือสองนะครับ เป็นราคานาฬิกาที่อัพราคาสูงสุดถึง แปด เท่า พี่ลองคิดง่ายๆว่าถ้า แปด เท่าครับ พี่เอา หนึ่งแสนสองหมื่น บาทมาคูณ นี่ผมตีคร่าวๆให้นะครับ อยู่ที่ราคา แปดแสน บาท ควานหากันให้ทั่วเลย จริงๆ นาฬิกาเรือนนี้ อยู่ที่เมืองไทยไม่กี่เรือนครับ ต้องบอกว่าคนที่ครอบครองนาฬิกาเรือนนี้ตอนนี้ถือว่าโชคดีครับที่มีนาฬิกาเรือนนี้สะสมไว้ กับเจ้า
ครับ อีกหนึ่งรุ่นของ G-Shock ที่นับได้ว่าเป็น masterpiece ที่ผสมผสานระหว่าง G-Shock เอ็ม อาร์ จี กับระหว่าง G-Shock เอ็ม อาร์ จี ยอดนิยมที่สุด ยอดงานฝีมือของช่างตีเหล็กระดับตำนานของโตเกียว นั่นก็คือรุ่น เอ็ม อาร์ จี ขีด จี หนึ่งพัน ที เอฟ Hammer Tone ที่สร้างสรรค์ขึ้นโดยบิโฮอาชาโนะบิโฮอาชาโนะช่างฝีมือระดับเทพที่สืบทอดตำนานการใช้เทคนิคในงานโลหะแบบดั้งเดิมของญี่ปุ่นเพื่อสร้างลวดลายที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว และที่สำคัญนาฬิกาเรือนนี้สามารถปรับเวลาอัตโนมัติได้ ทั่วโลก ผ่านเสาสัญญาณและดาวเทียม จี พี เอส ซึ่งผลิตมาเพียง สามร้อย เรือนเท่านั้น มีราคาเปิดตัวอยู่ที่ประมาณ สองแสนสองหมื่น บาท G-Shock ในยุคปัจจุบันครับ Casio ยังคงท้าทายความคิดของตัวเองอยู่ตลอดเวลา และต่อเนื่องและเข้าถึงผู้คนทุกหนทุกแห่งแถมยังคงรักษาความนิยมและมีรากฐานแฟนคลับเพิ่มมากขึ้นอย่างต่อเนื่อง และยังคงยึดถือสปิริตของแบรนด์ที่ว่า Never Give Up ทำให้ยังคงยึดพื้นที่ในตลาดนาฬิกาได้อย่างเหนียวแน่นจนมาถึงปัจจุบัน ปัจจุบัน Casio ยังคงท้าทายความคิดตัวเองอยู่ตลอดเวลา มีการคิดค้นและพัฒนาให้ G-Shock แข็งแกร่งขึ้นมากกว่าเดิม โดยการเพิ่มตัว บลูทูธ สี่จุดศูนย์ ในนาฬิกา จี บี หกพันเก้า และสามารถเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนได้ในตัว จี พี ดับเบิลยู หนึ่งพัน ที่เป็นนาฬิกาเรือนแรกของโลกที่มาพร้อมกับเทคโนโลยี จี พี เอส Hybrid Weather ที่สามารถรับข้อมูลตำแหน่งเวลาจากดาวเทียม จี พี เอส ได้ โดยที่เราไม่ต้องปรับตั้งค่าอะไรเลย เท่านั้นยังไม่พอ เมื่อเดือนพฤษภาคม สองพันสิบเจ็ด ที่ผ่านมา Casio ก็ได้เปิดตัวรุ่น จี พี ดับเบิลยู สองพัน ที่มาพร้อมเทคโนโลยีคือล่าสุดก็เป็นตัว จี พี ดับเบิลยู สองพัน ที่มาพร้อมกับตัวเทคโนโลยีโมดูลสามทิศทางของเครื่องยนต์ที่เชื่อมต่อระบบ เชื่อมต่อเวลาสามทาง ทั้งระบบ จี พี เอส Hybrid Weather และสัญญาณบลูทูธ โดยนาฬิกาจะเลือกเวลาที่เหมาะสมที่สุดในการแสดงเวลาณปัจจุบันทำให้สามารถบอกเวลาได้อย่างแม่นยำที่สุดและนี่ก็เป็นเหตุผลที่ G-Shock ได้รับความยอมรับว่าเป็นนาฬิกา Tool Watch อันดับต้นๆของโลก และเมื่อวันที่ สิบเจ็ด เมษายน สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมา Casio ได้ก้าวสู่โลกของ Smart Watch โดยการพัฒนานวัตกรรมอย่างต่อเนื่องและเปิดตัวด้วยรุ่น จี บี ดี เอช พัน หรือที่รู้จักกันในนามของนาฬิกา G-Shock Move ซึ่งเป็นนาฬิกาที่ทุกคนคาดหวังจากแบรนด์และคุณสมบัติใหม่ล่าสุดที่สามารถเชื่อมต่อกับแอปบนสมาร์ทโฟนได้เพื่อบันทึก การวิ่งช่วยให้เข้าถึงข้อมูลตำแหน่งที่ต้องการ เมื่อใช้งานร่วมกับนาฬิกาจับเวลา ก็ทำให้สามารถติดตามข้อมูลการวิ่งได้ต่อมา ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ล่าสุดทางแบรนด์ Casio ประกาศตัวเปิด จี เอ็ม ดับเบิลยู ห้าพัน ที อาร์ นาฬิการุ่นใหม่ที่ทนทานต่อแรงกระแทกจากซีรีส์ Full Metal Square Full Metal ห้าร้อย ผลิต Square Full Metal ห้าร้อย ผลิตขึ้นจากวัสดุ แบบใหม่ที่พัฒนาขึ้นมาเพื่อ G-Shock โดยเฉพาะซึ่งวัสดุที่ว่า นี้ก็คือ ทานทิกซิ ทานทิกซี เป็นไทเทเนียมอัลลอยที่มีความแข็งแกร่งทนทานมากกว่าไทเทเนียม ไทเทเนียมบริสุทธิ์ถึงสองเท่าและ มีความ มันวาวเทียบเท่ากับสแตนเลสสตีล ฉะนั้น จี เอ็ม ดับเบิลยู บี ห้าพัน ที อาร์ จึงเป็นนาฬิกา G-Shock ไทเทเนียมรุ่นแรกที่มีพื้นแวววาวสวยงาม แตกต่างและมีเอกลักษณ์ใครชอบนาฬิกาเรือนไหน คอมเมนต์มาได้นะครับ หรืออยากให้ทาง ผม คนดินดิน คนทำกิน Channel รีวิวสินค้าตัวไหนแนะนำเข้ามาได้นะครับขอบคุณครับผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ